สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันหยุดนะคะ ก็อ้อจะชวน เพื่อนมาทำขนมเทียนนะคะ มีใครเคยทำขนมเทียนตอนเด็กๆบ้างคะ ขนมเทียนนี่เป็นอะไรที่ตอน เล็กๆเลยนะคะ เสาร์อาทิตย์เนาะ ก็จะทำกับ กับยายนะคะ ก็ มา สูตรก็คือว่า คือ คือ คือจำจากที่ยายเลยนะคะ แล้วก็ วัตถุดิบก็ ไม่ได้อยู่เมืองไทยมันก็หาไม่ได้ทั้งหมดนะคะ สัดส่วนก็จะตามที่ ลงไว้ให้ในวิดีโอเลยนะคะ แล้วก็จะลงไว้แนบไว้ท้ายคลิปด้วยนะคะ ก็คือว่าถั่วนี่แช่ค้างคืนก่อนนะคะ ถ้าเป็นถั่วซีกบ้านเราเนี่ยมันก็จะ ง่ายหน่อย แต่ว่าถั่วที่อ้อใช้มันเม็ดใหญ่นะคะ ก็ ใช้แช่น้ำเดือดค้างคืนไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มานึ่งนะคะ แล้วก็บดนะคะ ก็มาเริ่มต้นที่ผัดไส้กันก่อนนะคะ
ก็มา
ก็ใช้กระเทียมกับอ้อตำกระเทียมกับรากผักชีนะคะ ใส่พริกไทยเม็ดไปด้วยนะคะ ตำแล้วก็ผัดให้หอมนะคะ แล้วก็ลง หมูหมูบดนะคะ ใส่หมูบดนิดนึง แค่ร้อยกรัมนะคะ ขีดหนึ่งกะเอาก็ได้ค่ะ คือให้ให้ให้มีรสชาตินะคะ มันก็จะได้อร่อย แต่ว่า ซอสปรุงรสจะไม่ใช้เลยนะคะ ก็จะใช้เกลืออย่างเดียวนะคะ ใช้เกลือแล้วก็พริกไทย เพราะว่ามันเป็นขนมหวานนะคะ จะได้ไม่มีกลิ่นคาว เราจะไม่ใส่พวกน้ำปลา ซีอิ๊วอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นขนมเนาะค่ะ ก็ตามที่ ตามที่ทำให้ดูเลยนะคะ ผัด ผัดกระเทียม รากผักชีให้หอมเสร็จแล้วเราก็ เอาหมูลงนะคะ พอหมูสุกแล้วก็เอาถั่วลงนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทย หน่อยนะคะ พริกไทยบดก็ใส่เข้าไปหน่อย แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ก็ปรุงรสแค่แค่นี้เองค่ะ แล้วก็คือผัดคนให้เข้ากัน แล้วก็ผัดให้หอมค่ะ แค่นั้นเองนะคะ คราวนี้ใบตองเราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ ก็คือว่าถ้าจะให้ดีนะคะ ถ้าเก็บมาแล้วก็ให้ค้างคืน เพราะว่ามันจะได้นิ่มนะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะแข็งเสร็จแล้วจะกรอบเวลาที่ห่อนะคะ มันก็จะแตก พอเรานึ่งแล้วขนมมันก็จะทะลักออกมาข้างนอกห่อใบตองนะคะ เสร็จแล้วให้ฉีกใบตองนะคะ ขนาดประมาณสักครึ่งฟุตนะคะ หรือว่า สิบห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตัดให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ก็คือว่าให้ให้ใช้ด้านที่อยู่ทางด้านก้านเนี่ยให้เป็นฐานนะคะ คือตัดตรงเสร็จแล้วด้านปลายของใบตองเนี่ยให้ตัดเฉียงขึ้นนะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม เพราะว่าไอ้ตัวสามเหลี่ยมเจ้าแหลมๆเนี่ยเราจะใช้สอดเวลาที่ห่อเสร็จแล้วแล้วมันก็จะต้องสอดกลับเข้าไปนะคะในกะทิส่วนที่ผสมแป้งนะคะ ก็กะทิประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ น้ำตาลเนี่ยอ้อใช้สองร้อยกรัมนะคะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าผสมเสร็จแล้วเราชิมนะคะ ชิมให้ออกรส หวานนะคะ ก็แล้วแต่คนที่ชอบหวานหรือไม่หวานเนาะ อ้อไม่ค่อยชอบหวานนะคะ ก็จะใส่แค่สองร้อยกรัมนะคะ ก็เราแป้งข้าวเหนียวถุงหนึ่งก็ประมาณ ถุงหนึ่งก็คือห้าร้อยกรัมแหละเนาะ ครึ่งกิโลนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำเป็นหลุมตรงกลางๆนะคะ แล้วก็เราก็ค่อยๆเท เทกะทิที่ผสมกับน้ำตาลไว้เนี่ย นะคะ ลง ลงตรงกลาง แล้วก็ค่อยๆเอาช้อนเขี่ยเขี่ยเขี่ยนะคะ ก่อนที่จะนวดนะคะ แต่พอแป้งจับตัวกันก็เราก็นวดนะคะ นวดมือนะคะ ก็นวดนวดไปจนจนแป้ง เขาไม่ไม่ติดกระมังอะนะคะ ก็ จนจนไม่ติดชามนะคะ ไม่ติดชามไม่ติดมือนะคะ ก็ก็ถือว่าเป็นอันว่าใช้ได้นะคะ ต้องบอกอีกนิดนึงว่าถ้าหากว่าเรามีความรู้สึกว่ามันแข็งมันแข็งไปมันแห้งไปนะคะเราก็เติมกะทิเข้าไปอีกได้นิดหน่อยหรือแม้กระทั่งเติมน้ำเปล่าอุณหภูมิธรรมดาเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะบางคนก็ไม่ได้ใช้กะทินะคะแต่ว่าว่าใช้กะทิเนี่ยมันจะทำให้อร่อยนะคะ แล้วถ้าแป้งเละไป มันส่วนผสมมันเละไปเราก็เติมแป้งเข้าไปอีกได้นะคะไม่ได้ตายตัวมากนะคะ เราก็เติมได้ถ้าไม่หวานเราก็คือถ้าน้ำตาลนี่ที่มันป่นอยู่แล้วเนี่ยเราก็โรยใส่แล้วก็นวดเพิ่มไปมันก็ได้เหมือนกันนะคะไม่ได้มี กฎเกณฑ์ที่มันตายตัวมากนะคะเนี่ยเสร็จแล้วเราก็มาปั้นไส้นะคะปั้นไส้ปั้นไส้ให้เป็นกลมๆเพราะว่าจะได้
แล้วก็เช่นกันนะคะแป้งก็ใช้เป็นเปลือกนอกเนาะ
ง่ายนะคะจะได้สอดง่าย นะคะก็ทำให้กลมๆก็แล้วก็บีบบีบให้แบนนะคะบีบให้แบนเสร็จแล้วเราก็เอาไส้ใส่เข้าไปถึงไส้ถึงต้องปั้นไว้เป็นกลมๆเพราะว่ามันจะได้ง่ายพอเวลาเราเอาไส้วางแล้วก็เอาแป้ง หุ้มได้เลยนะคะอ๋อลืมบอกไปอีกนิดนึงก็คือว่าใบตองอ่ะพอเวลา เราทา ใช้ น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะเข้าไปนิดนึงอันเนี้ยลืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทาเพราะว่า คิดว่ามันเป็นกะทิแล้วมันก็จะ หลุดไม่ติดนะคะเพราะว่าบางทีมันจะติดใบตองนะคะถ้าตัวขนมจะติดใบตองก็คือใช้น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะจะทำให้หอมนะคะทำให้ขนมเทียนอร่อยนะคะก็ทาไม่ต้องทามากค่ะแค่หยดแล้วเราก็เอาใบตองสองแผ่นเนี่ยประกบกันแล้วก็ทาถูถูกันไปมานะคะมันก็จะทำให้ เวลาขนมเรานึ่งสุกแล้วเนี่ยพอแกะออกมาเนี่ยถึงแม้จะเย็นแล้วแกะทานเนี่ยก็ไม่ติดใบตองนะคะ วิธีห่อก็ตามนั้นเลยนะคะก็คือว่าเราเอาด้านเอาด้านป้านเนี่ยด้านที่เป็นฐานเนี่ยแล้วก็ จับกลวยจับจีบให้เป็น สามเหลี่ยมเหมือนที่เราทำให้ดูนะคะเสร็จแล้วพอใส่ขนมเข้าไปเราเราพับกลับมานะคะแล้ว พอพับจีบขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มาสอดข้างหลังครั้งแรกถ้าคนไม่เคยห่อนะคะครั้งแรกอาจจะยากอาจจะดูงงนิดนึงแต่ลองลองดูลองดูช้าๆนะคะลองเปิดกลับไปกลับมา <laughs> แล้วก็จะห่อได้นะคะ <laughs> ก็จะต้องห่อได้แน่นอนค่ะลองลองห่อดูนะคะลองห่อดูลองห่อหลายๆหลายๆแบบลองกับกระดาษก่อนก็ได้นะคะถ้าหากว่าบางคนอาจจะอูใบตองหายากมากอยู่เมืองนอกใบตองหายากเนาะหายากจริงๆนะคะบางบางเมืองเนี่ยเราต้องซื้อใบตองแช่แข็งนะคะอ้อดีที่อยู่ดาวินยังมี พี่เขามีมีต้นกล้วยแล้วก็ให้ใบตองมานะคะเราก็ทำ ขนมเทียนไว้แบ่งแบ่งกันกินได้นะคะ พยายามห่ออ่าคือจับ จับ ตัวขนมเนี่ยก็คือว่าห่อห่อไส้ให้มิดนะคะ เอาแป้งห่อให้มิด เพราะว่าถ้าไม่งั้นพอเวลาเราเราแกะบางทีพวกมันก็ แตกไส้มันแตกมันก็จะเลอะเทอะนะคะ แต่ถ้าหากเราห่อให้มิดเนี่ยมันก็จะจับไส้มันก็จะอยู่ข้างใน เวลาเราแกะทานมันก็ถั่วมันก็ไม่เลอะไส้ไม่เลอะเทอะออกมาข้างนอกนะคะ เสร็จแล้วก็ไปนึ่งนะคะ ห่อให้หมด ห่อให้หมดก่อน ทำให้เสร็จแล้วก็ไปนึ่งทีเดียวนะคะ ถ้าหากว่ายิ่งมีทำ ถ้าทำเยอะๆเนี่ย มี มี ลังถึงที่นึ่งใหญ่ๆเนี่ย ก็ทำจะได้นึ่งครั้งเดียวไปเลยนะคะ เนี่ยแล้วก็เรียง อ้อจะต้มน้ำก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดก่อน เพราะว่ามันก็จะรวดเร็วขึ้นนะคะ แล้วเราก็เรียงเข้าไป เรียงเข้าไปให้เต็มเลยค่ะ เรียงเข้าไปเต็ม เราหม้อเรามีขนาดไหน เราก็ใส่เรียงเข้าไปให้เต็มนะคะ แล้วก็นึ่งประมาณ ยี่สิบห้า นาที ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ไฟกลางนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมาก ต้องระวังใส่น้ำให้พอนะคะ อย่าใส่น้ำน้อยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำแห้งเราก็จะไหม้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะสุกค่ะ ค่ะ ทีนี้ถ้าสุกใบตองเขาก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ สีน้ำตาลนะคะ เนี่ยแกะออกมาก็เนื้อก็แป้งก็จะใส นะคะ ขนมก็จะใส นะคะ ก็จะ อร่อยเลย อร่อยเลยค่ะ <laughs> อร่อยแบบที่เราทำเอง ก็ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังมาด้วยกันจน จนถึงสุดท้ายนะคะ ก็ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ติดตามนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนโชคดีมีความสุขทุกๆคนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ